ทำงานเร็วทำงาน
อ้าวเราถึงแล้วครับ ที่พักอาหารกลางวันของเราวันนี้ ร้านหนีห่าวหนีห่าวอยู่จังหวัดอะไรนี่ <laughs> โอ้โหดูครับพนักงานต้อนรับก็หนีห่าวแล้วครับ ครับโหดูครับ วันนี้เรามาโต๊ะหมุน อันนี้เป็นอะไรครับ
น้ำพริกอ่อง
นี่น้ำพริกกุ้งสดนะครับโอ้
เหมือนกันพริกอ่องไหม
มวย
กินกับอะไรล่ะ
พักนี่แล้ว
แล้วพักนี่ แล้วพักนี่
ผมเอาแค่ช็อตเดียวพอแล้ว
โอ้โห ไม่รอดแน่
ข้าวมาเลยครับเดี๋ยวจะฆ่ากันตายซะแล้วกลายเป็น
โอ้ ปลากระพงผัดพริกเกลือเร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 ือ เมนูต่อไปนะครับผม
ปีกไก่ได้คนละชิ้นนะครับใครเป็นเกา
ปีกไก่ ว้าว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 
คุณน่ะกินไม่ได้
เริ่มแบ่งมรดกกันแล้วครับ
ครับนี่ครับ
บรรยากาศที่ร้านหนีห่าวตอนนี้ก็ กำลังวุ่นวายกับการถ่ายครับไม่มีใครกินเลยครับ
มึงจะได้
โอ้โหนี่คือการชิม
เนี่ย
ปีกไก่นะครับ
อันนี้เอาออกมา
ฝั่งนี้ดูอึดอัดนะฝั่งนี้ดูโล่ง
รสชาติเค็ม ปลาแรมปลาแรมกำลังดี
ยังไม่มีใครมา
ยังไม่เค็มเกินไปฮะโอ้ดู ตอนนี้เริ่มแล้ว
อุ้ยเค็มมากเลยกินเชื่อฉันเชื่อเถอะ กินเลยไก่ยังไม่ดี
อร่อย ข้าวมา
อันนั้นหมูหรือไก่ครับไอ
ปลาอบเผือก
นะโอเคโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไหนเผือกไหนหัวปลา
เผือกนี่เผือก หัวปลาอยู่ไหนนี่หัวปลา
เหรอ
อันนี้ดูหน้าตาเป็นอาหาร
เนี่ยเมนูใหม่ อะไรนะครับผม
ก็ ชื่ออะไรนะครับวันนี้
ราดหน้าปลาเต้าซี่ค่ะ
โอเคยกชูขึ้นเลยครับ
หน้าปลาเต้าซี่นะครับโอ้โหดูครับ
โอ้ย
โอ้โหมา
เพราะเส้นเขาจะแบบเขาเรียกเส้นจะไปผัดๆหน่อย
กำลังตักไปเรื่อยๆครับ
โนเผือกหิมะของหวานประจำวันนี้ครับ
เรา ต้องหัก ตรงกลาง
เหรอเอาหักดิ
มือ
แวบ
ครับมือ
มือเลยเหรอ
โบ๊ะออกมาตรงกลางคือ
เผือกนะครับมันจะลวก
เนี่ยโอ้มันเป็นเผือกนั่นเอง
อะไรเผือก
อ๋อเผือกหิมะ